เกียร์ ZF ไม่เคยว่าวครับแต่ใส่ 6เกียร์ล็อกกี้ว่าวตลอด
คันนู้นก็แรงเหมือนกันนะ มาดูสองคันนี้ฮะ เจ้านายยักษ์กับ
ว่าวครับว่าว
เจ้าเด็กก้า อยู่กับผมนิด DUMP TRUCK THAILAND ฮะ
ทีมงานจับรถได้นะครับอย่าให้ไหล
อย่าเอาขาไปลองนะดึงรถได้แต่อย่าเอาขาลองนะ
ตอนนี้อยู่ในโหมดของ ปั๊มสายฮะ ปั๊มสายนะ
คราวที่แล้วที่เขาชนะเลิศได้ล้านหนึ่งนี่เขาเพิ่งแจ้งมานะครับเขาลืมมาเบรกมือลง โคตรขิงเลย ดูครับ6 ปีครับไอเจว่าอีกแล้ว
อันนั้น14 อ่ะ
จะแค่นายาววิ่ง11 8
นี่อะไรครับ
เฮ้ย
ก็สมควรแล้วครับที่คันนี้ได้ล้านหนึ่งเมื่อคราวที่แล้ว
เฮ้ยอันนี้ออก
ชนะเลิศชิงเงินล้าน
อันนี้ออกทีหลังนะ
ทีนี้ครับผมจะบอกให้ฟังว่ารถบรรทุกเนี่ยความยากมันไม่ได้อยู่ที่เกียร์ออกตัวนะครับ
มันอยู่ตรงไหน
อ๋อ
เกียร์3ครับ
มันเป็นยังไง
คือเขาจะใส่2ออกตัวรถเบา
ครับ
ทีเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เฮ้ยบอกอย่าข้ามแท็กไง
ใครวะ เดินถือร่มด้วย
เดินนิ่งซะด้วย
มันโดดมาจากไหนวะ
มา
ขยันข้ามซะด้วย เมื่อวานวะ
ลึกไปพี่ลึกไปถอยหน่อยครับคันสีเขียว
มันติดมดลูกเหรอ
เห็นไหมคันนี้เป็นรถประกอบครับ เครื่องอีซู
ครับ
เกียร์ฮีโน่เฟืองท้ายมิตซู
โอ้โห
ไหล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  เดี๋ยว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 
จับหน่อยดิเฮ้ยโอ้โห
พี่ครับ พอมันไหลแล้วเวลามันเดินเห็นไหมครับต้องเอาให้ทีมงานดึงหน่อยครับ
ทีมงานตั้งเยอะ
เสียมุกมอเจริญดี เสียเอาหนังกระติกดึง
เดินหน้าครับเดินหน้าครับพี่
เดินหน้าลูกพี่ค่อยๆไหลเข้าไป เบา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 
มาดูฮะไม่กล้าไก่หน้ายาว
อีกนิดเดียว โอ๊ยพี่เข้าแล้วครับเข้าแล้วโอ๊ย
ตัวนี้น่าจะหมกเม็ดนะ
รถพี่เข้าแล้ว
ไม่ใช่ นี่ไฟตีกระเตแล้วนะมันโคน
แต่คราวที่แล้ว
อันนี้เครื่องอะไรเนี่ย
เข้ามา
นี่เครื่องเดียวกันกับคันเมื่อกี้
รถเข้าไปดู
6BG อ่ะ
6BG อะไรเนี่ย 6BG
พร้อมแล้วออกตัวได้เลยนะครับ นี่ครับออกเกียร์ดีครับ
โอ้โหเยอะขาหน้าดูเลยรถมันห้อย
โอ้โห และดูเลนบีครับรถเขาเร็วจนเราไม่สามารถจะจับเวลาได้ครับเจ๊งชัยครับ
อ้าว
13 8อย่างนี้โอ้
เดี๋ยวดูข้างเวลาจากข้างใน
ข้างในมีเวลาป่ะ วิ่งเข้าไปดูข้างในครับอันตรายอย่าวิ่งตัดหน้าดิตัดท้าย
ไม่มีเหรอเดี๋ยวมาวิ่งใหม่ครับพิธีคันส้มเดี๋ยวมาวิ่งใหม่
โมดิฟาย
เป็น 195 เป็น
จับเวลา
อุ้ยต้องชักปลั๊ก
6 ล้อที่สวยมาก
ฮะ ว่ายางเท่ากันว่ะ อะไรช่างไหนเนี่ย
ไม่มีที่ติเลยคันนี้
รามเทอร์โบเหรอ
งามจริงๆ
ก็ไม่แน่นะ ลองดูพี่รามมา
วีออสครับไม่อนุญาตให้จอดครับตรงนั้นครับ พี่เขาปิดตะแกรงตั้งแต่ข้างบนแล้วพี่จะลงมาทำไมรถมันเลี้ยวไม่ได้พี่เห็นเปล่า ไปจอดตรงนู้นเลยครับพี่ วนไปจอดนู้นเลยคันนู้นด้วย
เดี๋ยว เขาไม่สนใจใครเลย ไฟยังไม่เขียวเลย ชีวิตดีดีทีมงานจะเช็คเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ ขอเช็คเซ็นเซอร์ก่อนลูกพี่
ดูรถด้วยนะครับ504 วิ่ง A ไปแล้วต่อไปต้องวิ่ง B นะครับ
โอ้ รถไม่โคตรแรงเลย
สลับแท็กด้วยนะครับเช็คด้วย
โอ้ช่างโยครับโยดีเซลฟอสเอ็มจันทบุรี
สุดยอด
รถหมายเลข508ในเลนเอครับเสียมุกมอเจริญดี
มีเห็นไหมด้วย
ปั๊มสายสุดยอด
13 3 4 8
โอ้ยฝั่งนู้นกินเฉยว่ะ
ครับ 13,175 ครับ ตอนนี้เวลาดีสุดอยู่ที่
11
รถ6ล้อของทีมงานนำชัยบริการครับวัยรุ่นเรียบด่วน หน่วยดีเซล อันนี้หมายเลข506ครับณัฐพรเมฆจินดาโอช่างน้ำคลินิกรถบรรทุกครับ เจอกับ510ครับเทพเจ้า6ล้อเอ็มตีนระเบิด
พี่โอครับ
ครับ
หน้าตู้นี่ขยับหน่อยได้ไหมครับพี่โอพี่โอครับ
เมื่อกี้ช่างโยเข้ารอบเลยเนาะฝั่งโน้นเนาะ
หันหลังหน่อยครับพี่โอเนี่ยหน้าตู้
ช่างโย
มองเวลานะครับ
ตรงนี้แหวกหน่อยครับตรงนี้แหวกหน่อยครับ
เดี๋ยวมองเบอร์ไม่เห็นนะครับ มองเบอร์ไม่เห็นนะครับขยับออกครับ
เลน A 506ครับเลน B 510ครับ โอ้ตอนนี้เสียเจยืนแอคเลยครับ11วิโอ้โหดีอ้อ มาดูครับเอ็มตีระเบิดจะตอกเวลาเท่าไหร่ครับ10ไปเอ็ม10ไป11 7ครับเอาแล้วครับ
โอ้โห11 7 11 8
อยู่ไม่ไหวแล้ว
ใครที่มากกว่า12ใครมากกว่า
11 8
11ไม่ได้เข้ารอบแน่นอน
โอ้ตอนนี้อันดับต้นๆเป็น11หมดเลยนะครับพี่โอ
โอ้โห
11 8 11 7ครับ ไอเจ11เท่าไหร่วะ8มึงดู M 11 7 ทีมงานนำชัยบริการถามว่าใครมีบล็อกเบอร์28ไหมครับจะถอดดัมออกครับ เบอร์อะไรวะ28 31นักแข่งครับวิ่งเลน A เสร็จแล้วต้องวิ่งเลน B นะครับสลับเลนนะครับ501รามเทอร์โบครับสุรพงษ์ดวงจันทร์ เจอกับ
ทางไหนทางไหน
507
ฝั่งนี้ครับ
อันนี้ของช่างไหน
นพดลมาลีห้อยครับอู่ช่างดำคลินิกรถบรรทุก
ฮะ บ้านนี้มา
ฉะเชิงเทรา
6D16 ปั๊มสายมิตซู โอ้ยบอกโอ้โหล้อลอยเล่นเลย ต้องชมต้นครับเทพเจ้ารถดิน12ครับ12ครับ
ฝั่งโน้นไปกินว่ะ
เอาแล้วครับ มิตซูนี่รอบต้นมันจัดนะครับมันถึงได้ อุ้ย คันนี้แหละครับที่ชนะเลิศ ในการแข่งขันคู่ชิงเงินล้านคราวที่แล้วครับ
วันนี้
วัยรุ่นเลียบด่วน
qualify ไว้
หนุ่ยดีเซล
qualify ไว้11ด้วยนะ
ใช่ครับขับโดย ประธานเจครับประธานชมรมรถบรรทุกเพื่ออาบอบนวดแห่งประเทศไทย เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ยว้าวครับโอ้ยเอาไม่เข้าครับโอ้ยน้ำลายทาไม่ได้
โอ้โห13 13
เนี่ยแหละครับมันเป็นเกียร์คันตรงเลยครับเนื่องจากหน้ายาวมันไม่มี พวกสายหรืออะไรใช่ไหมพี่มันเป็นตรงหัวเกียร์เลย
โอ้ยยัดเป็ด
อันนี้แรงกว่าเดิมมาก
เจาะขึ้นมาเลย
งานที่แล้วไม่ขนาดนี้นะ
แป้งเหรอ 13เลยครับว่าวเกียร์
ไม่กล้าวิ่ง
ปั๊มสายเหรอพวกเนี้ย
ผมสายแล้วนี่
ปั๊มสาย
ยังไม่ใช่คอม
โอ้ช่างไหนวะ
สวัสดีท็อปทับ6ล้อซิ่งไฮโซเลยครับทีนี้จบใครไม่ได้แล้วเมียทาเล็บให้งี้เรียบร้อยแล้วจบเลยพี่เกเลิก
หนุ่ยต้องวิ่งฝั่งนู้นมั้ง หนุ่ยต้องไปวิ่งฝั่งนู้นเมื่อกี้วิ่งฝั่งนี้ไปแล้ว
หน่วย 509 ใช่ไหม
อ๋อมีสองเบอร์เข้าเลยไม่เป็นไร
สองเบอร์
สองเบอร์เข้าเลยเดี๋ยวค่อยสลับไปฝั่งนู้นสองรอบ
ช่างหน่วยดีเซลช่างต้อมนะจ๊ะ
ฝั่งนี้ช่างหน่วยเหรอ
หมีบ้าช่วงล่างซิ่งนี่เขากดภาษาญี่ปุ่นด่าเลย
หน่วยดีเซลฮะเดก้า
ชิบิจิเดียว
มีโบไหม
ข้างใน
เนี่ย
ทั้งคู่อะมี
มีใช่ไหม
LCS แจกอะไรอีกครับ
อันนี้น่าจะ 6SS
สลับเลนนะ
ไอ้ 265
ไหนหมวกอะหมวกผมใส่ไปเนี่ยหมดยัง โอ้โห ใจร้ายไม่ถึงเขาเลยให้กินแต่เอง
ไหลครับไหล
กัดจะฆ่าให้ตาย
ครับฝากประชาสัมพันธ์นักแข่งนะครับ เข้าไปพยายามอย่าให้รถไหลนะครับ เป็นความรับผิดชอบของนักแข่งนะครับพี่ดี
14เหรอ 14 12เหรอ
ครับ
ถ้าไหลไปแล้วนะครับเสียสิทธิ์ไปเลยนะครับแจ้งให้ทราบด้วยนะครับ
เสียมุก เสียมุกมอเจริญดี กูคุยกับใครวะ ก็เป็นห่วงลูกพี่
ตกล้อในช่วงสั้นเนาะ เท่ารถดำเลยอะ
โอ้15 วิพอ
นักแข่งนะครับจับรถได้นะครับอย่าให้ไหลนะครับถ้าไหลนี่เวลาเดินนี่ฟาวเลยนะครับ DF เลยนะครับ1เบอร์นะครับ
ทำยังไงจะให้ไม่ให้
แจ้งเลยนะครับทุกทีมนะครับที่มีลูกน้องมานะครับเด็กรถมานะครับ
ไม่โดนเซ็นเซอร์ ไม่ให้โดนเซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์ตัวที่หนึ่งที่สองเห็นไหมมันจะมีสีขาว
จับรถได้นะครับ
ไม่หมายถึงทำยังไงไม่ให้มันไหล
สองเส้น
เอ็มดีระเบิด
11
11 8 ครับ
8 7 11 8
ใจพี่ได้ ผมเพิ่งเคยเห็น co-driver เข็น6ล้อคนแรกของประเทศไทยใจพี่ได้
หมดแล้วเลย ครับจบแล้วครับเดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็น คอมแล้วครับ
ช้างเขามาแจกพี่เดี๋ยวเขาจะของสปอนเซอร์ก็น่าจะประมาณนั้น
พี่ปาล์มเก็บกี่คันครับ4
4ครับ4 battle ครับ
ชิงเลยนะเนี่ย
ยิงไฟนะจ๊ะใครที่รู้ว่าต่ำกว่า11นะครับเก็บรถได้เลยนะครับที่ qualify เสร็จแล้วนะครับแน่นอนแน่นอนที่สุดนะครับ
เอาเกินกว่า11ไม่ได้เหรอ เกินกับ11เกิน11เก็บรถ
ใครที่วิ่ง11ไว้จอดหลัง track เลยครับวิ่ง11ไว้จอดหลัง track เลยไม่ต้องเอารถเก็บครับ ขี้เกียจตามพี่
อ้าว อ้าว
เรียบร้อยครับเข้าเกียร์ครับ
วืด
Nice to meet you. Welcome to Truck.
ไปฮะคลิปสุดท้าย
โอ้โห
ดูเวลาฮะ
เกียร์ต้นยาวมากครับไม่2ก็3แล้วครับที่ออก อ้าวนึกครับ โอ้ยน่าจะใส่เกียร์ในวัน11.5เลยครับ
11:57นะ
น้องสาย 11.5มาแล้วจ้ะ
ไปฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ